สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 8 กรกฎาคมเนาะครับ ตอนนี้ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดงานเด้อครับ ตอนนี้ก็ลงไปสามข้าวอยู่บ่ทันแล้ว ก็ประมาณสิ้นเดือน ผู้ที่สนใจแอลออนก็จั่งค่อยติดต่อผมมาอีกทีหนึ่งเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าประสบการณ์การใช้เครื่องหยอดข้าว แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเครื่องหยอดข้าวเอียงเนาะครับ มันจะเอียงลงทางขวาหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเครื่องหยอดข้าวเอียงเนาะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเอียงลงทางขวา ขาขวาก็จะลงเลิกโพด แล้วก็ขาที่อยู่ซ้ายสุดนี่มันก็จะตื้นนะครับ บัดนี้การเกิดก็จะเกิดบ่ค่อยสม่ำเสมอ เกิดบ่ท่อกันในระดับของแถวสี่แถวเนาะครับ แล้วก็สิมาแชร์ประสบการณ์การแก้ไขให้พี่น้องเบิ่งครับว่าเฮ็ดจั่งใด และนี่ก็คือชิ้นส่วนของอุปกรณ์เสริมทั้งเบิดที่เฮ็ดขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาเครื่องหยอดข้าวแห้งมันเอียงข้างเนาะครับ เอียงข้าง สมมุติว่ามันเอียงลงข้างขวา ข้างขวาก็สิเลิกโพด ข้างซ้ายก็สิสูงโพดจั่งซี้นะครับ เวลาเราหยอด ขาทางขวาก็สิลงเลิกโพด ขาทางซ้ายก็สิตื้นโพดจั่งซี้นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเครื่องหยอดข้าวเอียงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาไปประกอบ ความจริงก็เฮ็ดไว้โดน เฮ็ดไว้โดนแล้วล่ะ เพราะว่าบ่ทันได้มีเวลาสิประกอบ ก็เลยบ่ทันได้ประกอบให้พี่น้องเห็น เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็สิปรับให้เบิ่งว่าเวลาการใช้เราสิใช้จั่งใด สิปรับจั่งใดเนาะครับเนาะ อันนี้คือชิ้นส่วนทั้งเบิดของอุปกรณ์เสริมที่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเครื่องหยอดข้าวเอียงเนาะครับ นี่เนาะครับพี่น้อง หลังจากประกอบเข้าไปแล้วก็จะเป็นทรงประมาณนี้เนาะครับ สำหรับการออกขายึดตัวนี้ก็จะออกใส่กับขากระทู้เลยนะครับ ใส่กับขากระทู้ท่อนนี้เลย จะบ่ออกติดกับตัวโครงของไอ้เครื่องหยอดนะครับ เพราะว่ามันจั่งค่อยสิถอดได้ คันเฮาออกใส่ตัวโครงมันสิบ่สามารถถอดได้ อันนี้คือเฮาออกใส่ตัวนี้แล้วมันจะถอดได้ปกติทุกอย่าง แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงลงมาก็สิค้ำลงมาข้างล่างเนาะครับ ให้มันแข็งแรง เพราะว่าตัวนี้มันจะมารับน้ำหนัก มันจะมารับน้ำหนักไอ้ ส่ำกันกับดาวตัวนี้เนาะครับ สิรับน้ำหนักซอยกัน เวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่บูชคอผาน บูชตัวใหญ่ส่ำกับที่ผานไถเราใส่ล่ะ หม่องนี้ สลักตัวในก็เป็นสลักของผานไถล่ะ แต่ผมเอามาเฮ็ดให้มันเป็นเกลียวขันได้ เพราะว่ามันบ่สามารถเสียบข้างบนลงข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าข้างบนมันจะชนถัง บัดนี้ก็ใช้การเสียบข้างล่างขึ้นไป บัดทีนี้ก็เลยใช้น็อตล็อกเอานะครับ เวลาเราใส่เราก็ขันน็อตล็อกเอา ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้มันก็จะเอียงได้นะครับ หมุนได้แบบนี้ เพื่อที่เวลาเราเลี้ยวเนาะครับ เวลาเราเลี้ยวมันจะให้โตได้ มันจะบ่ขัด จะบ่งัดเนาะครับ เวลาเราเลี้ยว ตัวนี้มันก็จะให้โตไปนำอีก มันก็จะให้เลี้ยวเบาเลี้ยวง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับของ ผานดอกบัวนะครับ ตัวปรับไอ้ของผานไถดอกบัวล่ะ ตัวนี้ก็ออกแบบลักษณะเดียวกันกับไอ้ท่อนที่เป็นอันไปหาอันผานบักขี้เมาของผานดอกบัวนะครับ เอาของผานดอกบัวเป็นเกณฑ์เลย เอาของผานดอกบัวเป็นตัวต้นแบบเป็นตัวอย่างเลย คือตัวนี้ออกแบบให้มันได้คือกัน ออกแบบให้มันได้คือกัน มันจั่งสิแข็งแรงเนาะครับ มันจั่งสิแข็งแรง สองฝั่งก็คือกัน ฝั่งทางนั้นก็เฮ็ดคือกันเนาะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันกับอันนี้ล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งทางนี้ นี่เนาะครับ ฝั่งทางนี้ก็เฮ็ดคือกันล่ะ นี่ นี่นะครับ การออกแบบอิหยังก็คือกัน บัดทีนี้ล้อตัวนี้มันก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้ เวลาเฮาใช้งานมันก็จะแล่นเหยียบร่องไปเลยครับ แล่นเหยียบร่องที่เฮาหยอดเข้าไปเลย มันก็จะซอยบด ซอยบดให้ข้าว ให้ดินมันแน่นนะครับ นี่ล้อก็จะบดให้ดินมันแน่น นี่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะอยู่นำก้นไอ้ของร่องหยอดเข้าไปเลย บัดนี้วิธีการปรับเนาะครับ วิธีการปรับ ปรับแบบใด ใช้งานแบบใด ก็คือเวลาเฮาเอาไอ้ตัวนั้น ตัวไอ้คอไอ้ของเครื่องหยอดสูบใส่กับไอ้ผาน ไอ้หม่องที่ผานไถใส่แล้วนะครับ สูบใส่กับรถไถแล้ว บัดนี้เวลาวิธีการที่เฮาสิใช้งานก็คือ เฮาปรับเทื่อแรกคือ เฮาสิมาปรับให้ขากระทู้มัน เฮาสิมาเบิ่งก่อนว่าขากระทู้สี่ขามันลงเลิกลงตื้นส่ำใด คือเฮาปรับให้มันพอดีโดยการที่เฮาหมุนปรับตัวนี้ล่ะ นี่ หมุนปรับตัวนี้เอา สมมุติว่ามันเลิกโพด เฮาก็หมุนให้ล้อตัวนี้กดลงเรื่อยๆ ลักษณะเดียวกันคือเฮาหมุนปรับผานไถนะครับ หมุนปรับผานไถ คันเฮาหมุนลง มันก็สิสูงขึ้น ขามันก็สิสูงขึ้น ถ้าสมมุติว่ามันพอดีส่ำใดแล้ว เฮาก็หยุดหมุนตัวนี้ เฮาก็เอาส่ำนั้น แล้วบัดนี้เฮาจั่งมาเบิ่ง เฮาจั่งมาเบิ่งว่าขาซ้ายกับขาขวามันเกิ่งกันบ่ ความลึกความตื้นมันพอดีกันบ่ ถ้าสมมุติว่ามันบ่พอดีกัน เฮาก็ยังมาปรับตัวนี้กับตัวนี้ใส่กันให้มันเกิ่งกันนะครับ ให้มันเกิ่งกัน โดยที่เฮาปรับเทื่อแรก ดาวตัวนี้เฮาจะบ่ทันปรับ ดาวตัวนี้เฮาจะปล่อยให้มันลอยไว้ก่อน โดยที่เฮาหมุนให้ตัวนี้มันค้ำเนาะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะหมุนให้เบิ่ง หมุนให้ตัวนี้มันค้ำ นี่ พอตัวนี้มันค้ำแล้ว ทางนี้เฮาก็หมุนให้มันค้ำ สมมุติว่ามันพอดีแล้วเนาะ นี่ ดาวตัวนี้มันสิลอยได้เด้ครับ นี่ นี่ดาวตัวนี้มันสิลอยขึ้นได้ มันสิลอยขึ้นได้ บัดนี้เฮาหมุนได้พอดีกันแล้ว ขาตัวนั้นเลิกพอดีแล้ว ทางซ้ายทางขวาเกิ่งกันแล้ว บัดนี้เฮาจั่งค่อยมาหมุนดาวตัวเนี้ยลงให้มันแตะดิน หมุนดาวตัวนี้ลงให้มันแตะดิน เพื่อที่เวลามันแล่นไป ดาวตัวนี้มันจั่งสิหมุนได้นะครับ มันจะเป็นการปรับที่ง่ายเลยบัดนี้ แล้วบัดนี้เวลาเฮาใช้งานคือสามตัวนี่ ล้อซ้ายกับดาวกับล้อขวานี่ จะรับน้ำหนักซอยกัน จะรับน้ำหนักซอยกันเทิงสามล้อเลย โดยตะกี้ที่เฮาบ่ทันเฮ็ดคือดาวตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักตัวเดียว มันจะกดอยู่ตัวนี้ตัวเดียว บัดนี้พอเฮาใส่ตัวนี้เข้าไป เทิงสามตัวจะรับน้ำหนักซอยกัน เฉลี่ยกันนะครับ จะบ่มีตัวใดรับน้ำหนักหลายเกินไป ก็คิดว่ามันจะโอเคอยู่ ในความคิด คิดว่าน่าจะโอเค แต่ว่าก็ต้องไปลองเบิ่งก่อนเนาะครับ ปีหน้าไปไถนาไถหุดไถหยังแล้ว ดินมันเรียบมันดีแล้ว จั่งสิเอาไปแล่น เอาไปแล่นลองเบิ่งว่ามันสิโอเคบ่ ถ้าสมมุติว่าบ่โอเค จุดใดก็จั่งค่อยสิมาแก้ แต่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าการออกแบบอิหยังก็ว่าแม่นออกแบบได้ดีเติบอยู่ สำหรับสิมาแก้ปัญหาที่ว่าขาหยอดมันบ่เกิ่งกันเนาะครับ มันเอียง เฮาก็มาใส่ตัวนี้หมุนเอา นี่เนาะครับ เดี๋ยวคืบหน้าจั่งใด ไถนาปีหน้า ไถแล้วแล้วผมสิเอาไปแล่นลองเบิ่ง แล้วผมสิมาบอกให้พี่น้องฟังว่ามันโอเคบ่เนาะครับ เพื่อสิเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่มีปัญหา คือผมน่ะ อาจจะมีอยู่คนที่มีปัญหาคือผม คือว่าเครื่องหยอดมันเอียง มันเอียงลงข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย วิธีแก้คือแก้แบบนี้นะครับ ผมคิดมา 2 ปีแล้ววิธีนี้ คิดมา 2 ปีนี่ล่ะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ลองมาหลายวิธีแล้วบ่โอเค ก็เลยมาคิดว่าลองวิธีนี้น่าจะโอเค คันสมมุติว่าโอเคแล้ว ผู้ใดอยากเลียนแบบก็คือเฮ็ดได้เลยเนาะครับ เฮ็ดตามนี้ได้เลย ตามที่ผมออกแบบไว้นี่ก็สามารถเอาไปเฮ็ดเลียนแบบได้เลย บ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะครับ แต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็จะแพงจักหน่อยเนาะครับ จั่งบูชพวกเนี้ย บูชพวกนี้ก็ตัวละหลายบาท สลักก็ตัวละหลายบาท อันนี้ก็ใช้บูชคือกันเด้ครับ ไอ้นี่ก็บูชสามตัวก็เป็นบูชพวกนี้ล่ะ ตัวปรับตัวนี้ก็จะแพงอยู่ มันเป็นตัวปรับของผานไถ แล้วก็ล้อ ล้อนี่ก็แพงนะครับ มีแต่แนวแพงๆ อยู่ในเนี่ย ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งนี่ก็หลายบาทอยู่ พันกว่าอยู่ผมว่า แต่อุปกรณ์ตะล้อคันสมมุติว่าอย่างดีก็ 600-700 ล้ออย่างดีก็ 600-700 นะครับ ตัวนี้ก็ 100 กว่า 200 บูชนี่ก็หลายบาทอยู่ บูชห้าตัว บูชสั้นห้าตัว บูชยาวตัวหนึ่งเนาะครับ นี่ก็หลายบาทอยู่แต่ละข้าง ถือว่าแพงแล้วก็เฮ็ดยากอยู่ครับ การเฮ็ดก็เฮ็ดหลายมื้ออยู่ เพราะว่าสั่วสิออกแบบได้ให้มันลงโตประมาณนี้นี่ก็ใช้เวลาอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคืบหน้าจั่งใดผมสิโพสต์ให้เบิ่งเนาะครับ ให้ผมเอาไปลองเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ